สำนักงานปปช.ลงพื้นที่ร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ภายใต้โครงการต้านและลดการทุจริตด้วยกลไกสหยุทธ เฉพาะกรณีพื้นที่เสี่ยงต่อการทุจริต นี่ Strong Together Against Corruption หรือว่า TAC เนี่ยนะ TAC
แท็กทีม
ในประเด็นความเสี่ยงต่อการทุจริตกรณีถนนชลประทานฝายคลองท่าแพ ตำบลฉลุงอำเภอเมืองจังหวัดสตูลชำรุดเสียหายและมีการซ่อมแซมบ่อยครั้ง จากการตรวจสอบข้อมูลเบื้องต้นนะฮะโครงการชลประทานสตูลใช้งบประมาณ 9.2 ล้านบาท ปรับปรุงถนนสายคลอง IL IL LMC นี่ต่อกัน 3 ช่วงเนี่ยนะฮะก็คือท่าแพเนี่ยฮะ ระยะทาง 2 กิโลเมตร ผิวถนนกว้าง 6 เมตร กำหนดน้ำหนักยานพาหนะใช้งานไม่เกิน 6 ตัน มีวัตถุประสงค์เพื่อสนับสนุนการส่งน้ำของคลองส่งน้ำท่าแพ การซ่อมบำรุงคลองและการสัญจรเพื่อขนส่งพืชผลทางการเกษตรของประชาชนในพื้นที่ มีการตรวจรับงานจ้างไปเมื่อวันที่ 24 มีนาคม 2565 จากนั้นก็เกิดความชำรุดในระยะเวลา 3 เดือน ก็คือเดือนมิถุนายน 2564 ซึ่งผู้รับจ้างดำเนินการซ่อมแซมแล้วเดี๋ยวผมก็จะเป็น 65 มากกว่านะมิถุนายน 65 ซึ่งผู้รับจ้างดำเนินการซ่อมแซมแล้วแต่ปัจจุบันกลับเกิดความเสียหายขึ้นอีกโดยหน่วยงานได้แจ้ง
ครับ
ผู้รับจ้างทราบแล้วแต่ยังไม่มีการเข้าซ่อมแซม ทั้งนี้ระยะเวลาประกันผลงาน 2 ปีของผู้รับจ้างจะสิ้นสุดในเดือนมีนาคม 2566 การลงพื้นที่ของแท็กทีมพบว่าถนนสายดังกล่าวมีความยาวรวม 10 กิโลเมตร นอกจากบริเวณที่ประชาชนแจ้งความชำรุดแล้วยังปรากฏความเสียหายจากการใช้งานตลอดระยะทางในลักษณะเช่นเดียวกัน ซึ่งพบข้อมูลเพิ่มเติมว่าผู้ประกอบกิจการขุดดินลูกรัง ในตำบลบ้านควนซึ่งเป็นพื้นที่ติดต่อกับตำบลฉลุง หลายรายได้ใช้รถบรรทุกดินขนาดใหญ่ที่มีน้ำหนักเกิน 6 ตัน ใช้เส้นทางนี้เป็นประจำแม้จะมีป้ายประกาศจำกัดน้ำหนัก โดยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งฝ่ายปกครองท้องที่และองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นขาดการควบคุมกำกับดูแลการประกอบกิจการที่มีการใช้ประโยชน์เส้นทางร่วมกับประชาชน เนื่องจากการตรวจสอบถนนสายอื่นในความรับผิดชอบของโครงการชลประทานสตูลไม่พบความเสียหายในลักษณะนี้นะเพราะว่าไม่มีการใช้งานของรถบรรทุกดินในถนนสายอื่นๆ
ครับในการนี้ในผู้ว่าการจังหวัดสตูลนะครับได้มอบหมายให้พันเอกกฤษศรีเดชาสิน รองผอ.รมน.จังหวัดสตูลเป็นประธานการประชุมกำหนดข้อตกลงร่วมกับนายสุชาติกลวยกิตานนท์ผู้ช่วยเลขาธิการคณะกรรมการปปช.ภาค 9 นายธนกฤษเลิศวิริยะวรางกูล ผู้อำนวยการสำนักงานปปช.ประจำจังหวัดสตูลเพื่อแก้ไขปัญหาความเสี่ยงต่อการทุจริตดังกล่าว 1. มอบหมายให้โครงการชลประทานสตูลรับผิดชอบ การซ่อมแซมเส้นทางให้ประชาชนได้สัญจรไปมาตามปกติโดยเร่งรัดผู้รับจ้างให้เข้ามาดำเนินการโดยเร็วกำหนดให้แล้วเสร็จใน ไม่เกิน 31 กรกฎาคม 2565 ที่ผ่านมานะครับระหว่างนี้ได้ให้ปิดประกาศห้ามรถบรรทุกเข้าใช้เส้นทางเพื่อป้องกันความเสียหายเพิ่มเติม และ ใน แล้วก็จะซ่อมแซมให้ดำเนินการทีละช่องทางจราจรเพื่อลดผลกระทบต่อการสัญจรของประชาชนในพื้นที่ 2 มอบหมายให้อำเภอเมืองสตูลเป็นเจ้าภาพร่วมกับองค์การบริหารส่วนตำบลฉลุง เชิญหน่วยงานในพื้นที่เกี่ยวข้องเช่นทางหลวงชนบทขนส่งจังหวัดอุตสาหกรรมจังหวัด และภาคประชาชน รวมทั้งผู้ประกอบกิจขุดดินลูกรังมาหารือการใช้ประโยชน์เส้นทางร่วมกันโดยเน้นย้ำให้เป็นไปอย่างละมุนละม่อมมุ่งเน้นกระบวนการมีส่วนร่วมอาทิการร่วมกันกำหนดขนาดยานพาหนะที่ใช้เส้นทางและการกำจัดจำนวนเที่ยวต่อวันของการบรรทุกดินผ่านเส้นทางเพื่อรักษาอายุการใช้งานของ ถนนเป็นต้นนะครับ
ทั้งนี้เนื่องจากภารกิจของหลักของกรมชลประทานคือการดำเนินการที่เกี่ยวกับคลองส่งน้ำ ส่วนที่เกี่ยวกับการพัฒนาเส้นทางตามแนวคลองส่งน้ำเป็นเพียงภารกิจรองดังนั้นในระยะยาวจึงขอให้โครงการชลประทานสตูลพิจารณาความเป็นไปได้ในการถ่ายโอนกิจการบำรุงรักษาถนนสายดังกล่าวให้กับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นหรือทางหลวงชนบท ซึ่งมีหน้าที่และอำนาจรับการถ่ายโอนถนนมาอยู่ในความดูแลได้ โดยจะต้องมีการศึกษาเพิ่มเติมในประเด็นข้อกฎหมายและแนวทางการปฏิบัติเพื่อหาแนวทางที่เหมาะสมต่อไปครับ